แบบไม่คิดเลย ใช่แบบหนูหนูว่าตอบแบบนี้แหละ พี่แอมร้องไห้แล้วโอเคสบายใจ ให้ขอให้โซ เออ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 
เดี๋ยวมา เดี๋ยว
ต้องทนอ๋ออีกห้าสิบบ้านทุกคนอีกห้าสิบบ้านกดยืนยันให้หนูด้วยนะครับเก้าสิบเก้าบาททุกคนแล้วอีกนานกว่าหนูจะได้มาขายของตัวเองนะเนี่ย
อีกห้าสิบบ้านครับสุดท้ายแล้ว
ใช่แล้วจ้ะเนี่ย
จริง เพราะว่าภารกิจที่มันนะ หนูมาดูลิเกเพราะพี่เลยรักเลยโอเคครับ ให้ขอหอยโซ กา ขอบคุณครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะพลังหมดเล็กๆเธอย้ายไป ดวงใจแทบปน สาวเมืองนนท์ ต้องทนบนหา อยากหิวมังคุด ละมุดพุทรา ไปให้หลายคราวไม่กล้า จะทำ วันไหนว่างให้มาบางกลวย รวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำ อุ๊ย พี่แอม ส่งกุหลาบทำไม อืม เดี๋ยวพูด
ถ้าพี่แอมจะทำกันแบบนี้
กดผิดโอ้โห นึกว่าตั้งใจให้ซะอีกเลยนะ ปักหมุดได้ยัง
อ่าจ้า
อ่าทุกคน มาเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังในระหว่างที่อีกห้าสิบบ้าน เพลงอะไร เพลงอะไรดีวะ
เพลงอันนี้
หมดเลยนี่ สามชั้นนี่
โมเลนี่
สามชั้นเนี่ย
เพลงที่ร้องที่นาวา
เพลงอะไร ความในใจเหรอ
ไหนร้องใหม่
หากมีใครคนนั้น
ใช่
เขาทำใจเธอให้เปลี่ยน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยแต่ว่าไม่มีอันนี้
เอออันนี้ดีกว่า
ดีดี
เมื่อกี้ดูแหลมเหลือเกิน ทุกคนกดไปนะ เราต้องวอร์มนะทุกคนเราอย่าไปทำนั้นเดี๋ยวมันล็อก เราอย่าไปทำแบบ ไอ้นี่มากเดี๋ยวมันล็อก